สวัสดีครับข่าวเด่นวันนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
Online ดีเจซูซีจากข่าวเด่นวันนี้Online อย่างที่บอกว่าต้องสัมเองเพราะอะไรไหมแจ้งเกิดปังปังสวัสดีครับ
สบายดี
เจนนี่กับดาด้าโอ้โหสองคนนี้ก็บอกว่าน่าจะเล่นเป็นเรื่องยาวได้นะทุกคนชอบหมดเลยเห็นไหมดีเจวาเป็นไงบ้างเมื่อ
ขอบใจขอบใจ
ใช่ค่ะดอกแบงค์นักบอกว่าผู้กำกับบอกว่าจะร้อยเรียงให้เป็นเรื่องยาว
สักครู่นี้
แล้วจะมีพระเอกนางเอกสักสองคู่อ่
อ๋อ จอนนี่รายงานตัวห
อืม
า
น่อยอ่ะยังไง
สบายดีจนีพรประเสริฐพงษ์สุวรรณเดอก็คือเป็นนักแสดงมาจากทางฝั่งสปปลาวครับผม
ค่ะ
ได้ถือโอกาสได้มารับบทแก้วในตอนนาคาแมนนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมมากครับผม
เราดาด้าล่ะ
สวัสดีค่ะ ดาด้านภาดาศรีปัญญานะคะรับบทเป็นมุนินค่ะ ก็ในเรื่องนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงหนังครั้งแรกของหนูเลยค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ทำไมถึงเราสองคนต้องสัมเองเพราะว่าคู่นี้จริงๆแล้วต้องเกิดต้องปังเป็นคู่เดือดน่ารักมากไอ้ทุกคนบอกว่าอยากให้ร้อยเรียงเป็นเรื่องยาวนะเรื่องนี้
ขอบคุณมาก
แล้วก็แล้วก็นาคาแมนเนี่ยเล่นเป็นเรื่องแรกแบบคะ
นาคาแมน เออเรื่องนี้ก็เปล่าครับเจนนี่
ใช่ครับเรื่องนาคาแมนก็คือเป็นเรื่องแรกของผมเลยก็คือจะ
โอ้ยค่ะ
เอ่อท้าท้าทายความสามารถของผมมากก็คือเป็นเป็นเรื่องแรกที่ทำให้ผมมีทั้งบู๊แล้วก็ดราม่าแล้วก็เรื่องทั้งอารมณ์คับขันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืม ยากมากเลยแค่ไหนเจนนี่เรื่องนี้ยากไหม
ก็ถือว่าไม่ไม่ยากนะครับเพราะว่าปกติแล้วบุคลิกของผมก็คือ
สนุกอยู่
ทเลน
เป็นคนสนุกเป็นคน friendly อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ก็จะมายากตรงที่บทบู๊ที่เรายังไม่เคยเล่น
แล้วอ๋อ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บท บทดราม่าก็จะยากไปอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะแล้วก่อนที่จะเป็นดาราเนี่ยเป็นนายแบบมาหรือเปล่าขอถามนิดหน่อย
ที่ที่สปลาว
อ๋ออยู่ที่สปปลาวก็คือจะเป็น อ่าอินฟลูเอนเซอร์
เป็น อ่า
TikTok อะไรอย่างเงี้ยที่
ดาว TikTok ประมาณนั้น
อ่าตอนที่ตอบใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็นี่ เอฟ ซี ที่สปลาวดูอยู่เอาฝากหนังด้วยฝากด้วยฝากด้วย
ฝากหนังด้วย
โอเคครับก็ฝากหนังเรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านด้วยครับกาฟังหนังเรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านแดกาจะเข้าหงวันที่สามสิบที่ประเทศลาวฮะนี่กาข้อฝากเนื้อฝากตัวดำเด้อ
และหลังจากเรื่องนี้ดูไปแล้วกาล่าเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าเป็นคู่จิ้นได้นะน่ารักมากนะจริงดาด้าเป็นไงบ้างผลตอบรับมาสักครู่นี้
<laughs> ขอบคุณครับ
ผลตอบรับก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นภาพยนตร์ของที่หนูเล่น
เห็นเราเต็มๆเลยเนาะใช่
ใช่ได้แบบไปเห็นบนภาพยนตร์ก็รู้สึกดีใจมาก
และอ่ะ
แล้วก็จะบอกสปปลาวว่าเนี่ยเรากำลังจะมี พระเอกสปปลาวมาเป็นพระเอกดาวรุ่งของประเทศไทยด้วยนะคะ
เออแล้วต่อไปข้างหน้าเรามาอยู่เมืองไทยดังในเมืองไทยเราก็ต้องมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมครับหรือไงเอ่ยไม่
ตามเลย
ขอบคุณมากครับ
นี่คือเรื่องจริง
มาอยู่เลยไหม
อ่าก็น่าจะ
มาอยู่เมืองไทยไหมหรือยังไง
มีโอกาสอยู่ครับที่จะมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็รอดูต่อไปครับ
อืม อ่ารอพูดแบบเอ่ออ้อนแฟนคลับไทยหน่อยแฟนคลับไทยหน่อยสิตอน
ค่ะ
อ
นี้
อ้อนหน่อย่อ้อนหน่อย
าก็ฝากถึงบรรดาสาวๆแล้วก็บอกว่าบ่าวๆทุกคนที่
เออ
ชื่นชอบในผลงานจอนนี่ครับก็ฝากผลงานเรื่องนี้หน่อยเรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านถือว่าเป็นเรื่องที่ตั้งใจเล่นแล้วก็ ทำเต็มที่สุดๆแล้วครับ
โอเคน้องดาด้าล่ะ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์หนังเรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านด้วยนะคะ ก็มาลองดูเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองมาดูหนังภาพยนตร์ไทยแล้วนะคะ ถือว่าภาพยนตร์หนังเรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ของประเทศไทยเลยค่ะ
จริงพูดดีอ่า
ใช่แล้วก็อย่าลืมมาดูกันนะคะ วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนจบนะเราคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างดาด้าก่อน
หนูคาดหวังว่าเรื่องนี้ก็น่าจะต้องแบบสักประมาณสิบล้านร้อยล้านพันล้าน
เอ
นี
เลยค่ะ
อ
่
อ่าแต่นี่ล่ะ
คิดบวกไว้เลย
อ่าก็คือ
พันล้าน
อยากจะบอกว่ากับแก้วในบทตัวละครที่เราเล่นไปก็คือฝากฝังด้วยนะแก้วฝากฝังด้วยนะคาเมน
อืม
คือพวกผมทำดีสุดๆแล้ว
ใช่
ซึ่งว่าหนังจะเป็นยังไงแล้วก็ผู้คนจะชอบมากแค่ไหนก็ฝากด้วยครับสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยล้านไปเลย
พันล้านเลยพันล้าน
โอเคค่
อ่าแล้วเราข่าวเด่
พันล้าน
ะ
นวันนี้Onlineขอฝากน้องสองคนด้วยนะเล่นดีมากเป็น
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คู่จิ้นได้นะเอาปังเลยอ่ะขอบคุณครับ
ฝากนะคะแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมค่ะ